ค่ะทุกคน มาวันนี้เจ๊ก็จะมาทำกับข้าว จะเอาเป็นอะไรให้ลูกค้าดีอะ ลูกค้าจะเอาอะไรดีนะ จะเอาอะไรคะเอาอะไรก็ได้เหรอ โอเค มาเอาหม้อต้มออกก่อนนะ มา เราก็จะมาทำนี่อันนี้เลย ทำของสลัดอันนี้อะไรแบบนี้เลยนะนี่ นี่ อืม อืมอันนี้เจ๊ก็จะมาทำแล้วนะ แบบนึงนะ ตอนนี้เจ๊ก็คือทำคือนี่เจ๊คือว่าทำไมถึงเจ๊คือจัดจัดของเป็นระเบียบจังเลย ก็เจ๊นะสิ จัดมาตั้งนานทุกวัน ตอนนี้พ่อวันนี้เที่ยงยัง น่าจะเที่ยงแล้วมั้ง กี่โมงแล้วเนี่ยขอดูก่อนนะ มีเลขหนึ่งกับเลขสามกับเลขศูนย์กับเลขแปดโอเคหนึ่งโมงแปดสี่ใช่ไหมหนึ่งโมงแปดสิบใช่ใช่มาคือตอนนี้นี่ เจ๊ก็คือ เจ๊ไม่ได้ใส่กกนมานะโอ้เจ๊ใส่อยู่ นี่คือเจ๊ใส่นี่มาเฉยๆเกลักติกนะ คือก็แบบนึงนะเจ๊มาแล้วมาเจ๊จะมาทำกับข้าวกันนะทุกคน แต่อันดับแรกตอนนี้คือเจ๊ก็ก็คือจัดร้านก่อนนะแม่ ก็ร้านมันเป็นแบบนี้ไงไม่ได้ทำไง เมื่อวานนั้นก็ ไม่รู้ว่าทำอะไรก็ไม่รู้ เมื่อวานนั้นนี่ก็เล่นดีดีดีมากเลย วันก่อนนะ มีพี่มาเล่นด้วยนะมา วันนี้เจ๊ก็จะมาทำกันเถอะนะ อยากดูป้ายปะ ไม่ให้ดูหรอก ไม่ให้ดู มันคือป้ายที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แต่ก่อนจะทำรถ แต่ตอนนี้ คือเล่มนี้นี่ ไปซื้อมาว่าจะทำ เออทำแบต แบตรถไฟฟ้านะ อันนี้เอามาไว้เฉยๆแหละ เจ๊เสร็จแล้วนะตัดหน้าเสร็จแล้วนะมาเจ๊ก็จะมาทำกันเลยนะคะ มาตอนนี้ลูกค้าคือ แบบว่า ขอสั่งหน่อยจ้า มาแป๊บนึงนะทำงานกันนะเนี่ย เอาของออกก่อน เอาเตาอันนี้ออกก่อน เอามาไว้นี่ก่อนลูกค้าบอกคืออยากสั่งมาก เกือบลงเกือบลงก็ลงไม่ลง มา อืม มาเจ๊พอแล้วนะ เจ๊จะเอาอันไหนละ เจ๊ไม่เล่นแล้วนะ เจ๊ตัดของก่อน เจ๊เอาอันนี้เข้าไปใส่ ที่มันก่อนนะ นี่เสร็จแล้วนะ มีกล้อง กล้อง เมื่อกี้กล้องวอขอโทษด้วยนะ มาทำกับข้าวกันเถอะ มา ลูกค้าก็จะเอาเป็นประมาณนี้เลย ก็ทำอะไรก็ได้นะ เราก็จะมาทำอันนี้กัน มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้มีทั้งเสือ มี มีทั้ง อันเสือพวกอะไรพวกนี้นี่แหละ โอ้ จะต้องหยิบยังไงเนี่ย เอาเป็นไส้เสือละกัน แล้วก็เอาเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปลาร้าหรอ ไม่ใช่ปลาร้าหรอก ใส่พริกสีส้มลงไปด้วยนะ แล้วก็คนเร็วคนเร็วให้เข้ากันนะ อันนี้ก็ ผักกาดนะ ต่อไปก็ผลไม้รวมนะ โอเค กับ เห็ดปลาร้า ขอดูปลาร้าหน่อยสิ หาปลาร้าอยู่นะ ไม่ต้องพูดมากแล้วนะ ใส่กล้วยลงไปหน่อยสิ ปลาร้าอยู่ไหนเนี่ย หาปลาร้าอยู่ตั้งนานแน่นอน อันนี้ก็ไม่ใช่ปลาร้านะ มันจะมีอันไหนที่มันเป็นปลาร้านี่อย่างเงี้ยแหละ มันไม่มีปลาร้าเลยอ่ะ ปลาร้าหมดแล้วเนี่ย มีปลาร้าปลาร้าปลาร้า ปลาร้านี่ นี่ ปลาร้านะ ใครมาก็ไม่รู้นะ อืมตอนนี้คือเจก็จะหาปลาร้าได้แล้วนะ เจก็จะมาลง ทำอะไรต่อวะ
ไผ
แค่นี้เลยนะ แล้วก็
ตูแม่อยากไปไหน เอาไม่มา
อืม
ตูแม่อยากไปไหน ตูแม่อยากไปไหน
มาคือตอนนี้เจ๊ก็คือ
ตู ตูแม่อยากไปไหน
มีพี่นะ
อีหยัง
พี่มารบกวนนะ
อีเด้อแม่อยากไปไหน
พี่คือมารบกวนและ ได้แล้วว่า
ได้
อะไรก็ไม่รู้ตะมุตะไมไปเลย
พ่อ พ่อ
ใส่ขาวลงไปหน่อย
พ่อแม่อยากไปไหน
เส้นมะหมี่ด้วย โอเค เส้นมะหมี่
เอาอยู่ไกลไหมมานานไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ได้เสร็จแล้วนะนี่ เฮ้ย โอ้ยมันนึง
ร้าน ไปซื้อหลอกไหมพ่อ ไปซื้อหลอก
ที่มารบกวนนะ
โอเคไปซื้อหรอก
เจ๊ก็คือมาทำ เดี๋ยวตอนนี้เจ๊ก็คือจะ
แล้วก็เอาโลกพ่อ
โอเค
มาเอา
ร่วมมีอยู่ที่นู่นอันหนึ่ง
สติกเกอร์
นะพ่อเมื่ออื่นเมื่อ
ติดให้เขานะ
วันไหนพ่อถึงจะเอามาพ่อถึงจะเอาลอกวัน
ให้มันเป็นประมาณนี้เลยนะ
พ่อถึงเอามา
วันไหน
นี่ คนใหม่เหมือนกัน
พ่อก็มาอยู่บ้านแล้ว
ให้เขา
ฮะ
เดี๋ยวพ่อก็ไม่ได้นอนอยู่นู่นแล้ว
กิน
ใครมาส่งหนู
ทำไมอ่ะพ่อถึงไม่ได้นอนมานอนนี่
ฮะ
ให้เขาดูจาก
ทำไมพ่อไม่ทำไมพ่อไม่ทำงานอีก
จะหาอะไรให้เขาติดเลย
พ่อไปกลับ
เจ๊ก็
พ่อไปกลับ
อืม
ค่อยยิ้มครั้งเดียวอะ
แล้ว
มานอนนี่ทุกวัน
มันเหนื่อยมากเลย
ไปแล้วก็กลับมาแล้วก็มานอน
เจ๊ค่อยๆยิ้มนิดนึง
ตื่นเช้าแล้วกลับมา
ครั้งเดียวนะไม่ใช่ครั้งสอง
ทุกวันเลยเหรอ
อืม
มา
เช่ามันแพงเกินค่าเช่า
ตอนนี้ เจ๊ก็คือ ขอใส่ไปด้วยหน่อย
ใครมาส่งหนู
ไม่นี่ ไปซื้อรอบตอนไหนพ่อ ตอนนี้เลยเหรอ
เออ
ฮะ
เอียงมาก่อน
อืม
นอนแล้ว
อืมรอก่อนนอนพักก่อน
อืม นี่จะให้เขาดู แล้วก็ส่งไปให้คนอื่นนะ
โอ
เวลาคนอื่นมาแล้วก็
้
ถ้าคนจนมาก็ให้โยนไปเลยนะ เพราะ ถ้าเขาเป็นประมาณไม่ชอบเขาเท่าไหร่ นี่ค่ะ ตอนนี้คือลูกค้าคนนี้อ่ะ ทำเป็นหน้าแบบ ไม่สวยเลย มา นี่ อ่ะ เอาไปเลย อ่ะตอนนี้คนจนมาด้วยแล้วนะ คนจนมาแล้วเป็นเด็กดีนะเด็กเนิร์ดนะ อ่ะเด็กเนิร์ด โอเค
เอาทำหมอนให้พ่อหน่อย
เจ๊ก็จะยิ้มเป็นประมาณนี้แหละ ไม่ใช่คำสาปคำสิ่งนะ เจ๊ก็จะต้อง อันนี้มานานเลยนะ นี่ทำหมูข้าวเสร็จแล้ว ใส่ถ้วยดีกว่า อ่ะ กินแล้วนะทุกคน อ่ะเอาไปเลย เอา มา เดี๋ยวเราจะเอาหน้าเขาให้ดูนะหน้าเขาอาจ จะเหมือนเราเป็นชุดอาจจะเหมือนเราเป็นเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ย วันนี้วัน ศุกร์จีนนะ ใช่วันศุกร์ไหมศุกร์จีนเหรอ ศุกร์จีนหรือว่า ที่วันศุกร์จีนเหรอ
อืมวันพฤหัส
ไม่หมายถึงว่าวันศุกร์จีนหรือว่ามันพูดว่าวันศุกร์ ศุกร์จีนใช่ไหม
วันศุกร์
น้องหมายถึงว่าวันศุกร์จีนใส่ชุดสีแดงใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้ามันได้บอกว่า ศุกร์ ศุกร์จีนไหม
ศุกร์จริง
อ๋อคือศุกร์จีนนะ ไปเป็นนึงนะ
ใส่ชุดสีแดงจริง